ต่อไปการคาลิเบรต IMU ทำยังไง เดี๋ยวลองไปดูกัน โอ้ปวดหลัง อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคนสองคนถังน้ำต้องว่างเปล่า แขนพับเก็บให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอต้องกดยังไงบ้าง การคาลิเบรตปรับเทียบ IMU กดเข้ามาที่รูปเฟืองตั้งค่าตัวลำ อันล่างสุดเลย ตั้งค่าขั้นสูง การปรับเทียบ IMU และเข็มทิศ รอบนี้เรามา IMU หัวข้อข้างบน กดที่เริ่มต้นการปรับเทียบ กดที่เริ่มต้นที่รีโมทแล้วทำตามกราฟิกที่เขาแจ้งหน้าจอ หลังคาลิเบรตเสร็จแล้วเนี่ยก็กด restart โดรนหนึ่งครั้ง อย่าลืมหาพื้นที่เรียบๆ แล้วก็โล่งๆหน่อยในการทำเหนื่อยเอาเรื่องอยู่
คาลิเบต IMU ทำเพื่ออะไรครับทำงาน
ทำเพื่อตัวนี้มันจะเป็นการบอกค่าความเอียงของแต่ละแกนของตัวลำคาลิเบรตเพื่อให้เขาบินได้นิ่งตรงที่สุดก็ทำวันละครั้งก่อนขึ้นบิน
วันละครั้งเลยเหรอ
วันละครั้งก่อนขึ้นบิน
เหนื่อยนะ
ต่อไปมีคลิปอะไรที่จะต้องมาคาลิเบรตกันบ้างเดี๋ยวเราติดตามกันเลย